สวัสดีครับ จากร้าน บี เค การเกษตรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถไถเก่านอกนะครับ คันนี้เป็นชิบูร่านะครับ ยี่สิบสอง แรงเพลาเดียวนะครับ อันนี้เก่านอกแท้นะครับ ไม่ใช่เก่านอกวนไทยนะครับ ก็คือเป็นเป็น ยี่สิบสอง แรงเพลาเดียวนะครับ เครื่องสองสูบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้ามันทำมาทำตลาดมาก็จะเป็นพวก ยันมา วาย เอ็ม นะครับนะครับ ก็คือจะแข่งกันสองสูบนะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วยกับโรตารี่ประมาณ น่าจะประมาณเมตร เมตรเมตรสามสิบอะครับนะฮะ ตัวโรตารี่ใช้งานได้ครับ แต่ตอนนี้เอาไปตัดหญ้านะครับ เหมาะนะครับ แรงดีนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นก็เดิมๆนะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหม่นะครับ นะครับ เปลี่ยนของเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง น้ำมันส่วนน้ำมันเกียร์ก็ใสอยู่นะครับ นะแล้วก็ ตัวนี้ก็มีมีนะครับ มีสิบสองเกียร์ เดินหน้านะครับ แล้วก็ เอ่อ สี่เกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทดเกียร์มาเยอะนะครับ เกียร์ละเอียดปั่น พี ที โอ ดีครับ พี ที โอ ก็มี พี ที โอ มีสี่ระดับนะครับ ตัดหญ้าดีนะครับ ตัดหญ้าละเอียดนะครับ ไม่ต้องเร่งรอบเยอะนะครับ ให้ พี ที โอ มันใช้กำลังแทนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับเกียร์นะครับ อันนี้สี่ถอยนะครับ ถอยสี่นะครับ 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 เดินหน้านะครับ เดินหน้าเจ็ดเจ็ดนะครับ สี่เป็นเจ็ดนะครับ ดูระบบครับ ดู พี ที โอ นะครับ พี ที โอ นะครับ พี ที โอ หนึ่งก่อนนะครับ ตัวสองนะครับ สามครับ นี่สี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับ ใส่ตัดหญ้าดีนะครับตัวนี้ โอเคครับผม